จริงหรือเปล่าไอ้ฮุนเซนมันกลัวหนังสติ๊กนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับระดับฮุนเซนเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำตัวจริงนะครับใหญ่กว่า ฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนี้ฮุนเซนเนี่ย เป็นผู้นำที่แท้จริง เมื่อคืนมันมาโพสต์ครับ มาโพสต์เป็นเรื่องเป็นราวนะครับฟ้องชาวโลกว่า ประเทศไทยเนี่ย ละเมิดสนธิสัญญา <laughs> ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยใช้หนังสติ๊กนะครับทหารไทยใช้หนังสติ๊กนะครับ แล้วมันบอกอีกนะครับว่า ถ้าเป็นประเทศกัมพูชาทหารมันใช้หนังสติ๊กอย่างนี้นะครับ มันจะสั่งรัฐบาลแหละจะบอกรัฐบาลแหละคือฮุนมาเน็ตลูกชายมันนะว่าให้เลิกใช้ และเรียกร้องรัฐบาลไทยว่าการกระทำ เช่นนี้ ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง เรื่องของเรื่อง ผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยรู้จักหนังสติ๊กดี เพราะโตจากบ้านนอกโตจากชนบทนะครับ หนังสติ๊กเนี่ยประเทศไทยใช้กันตั้งแต่เด็กเรียนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 แล้วบ้านเราเนี่ยนะครับ ไว้ยิงนกยิงแย้ยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามวิถีเด็กไทยในชนบทนะครับ ถามว่า ก่อนหน้านี้ผมเองก็เคยพูดไปคลิปไหนผมก็จำไม่ได้นะครับว่าทหารแนวหน้าเนี่ย ขอให้แนวหลังเราเนี่ย ช่วยสนับสนุนหนังสติ๊กด้วยนะครับ ทหารเอาไปทำไมเอาไปยิงเล่นเหรอไปยิงเล่นอีโต่งเหรอท่านรู้จักอีโต่งไหมครับอีโต่งเนี่ยคือปั้นลูกดินเหนียวกันแล้วก็วางอีตรงข้างหน้าก็วาง3ลูกแล้วต่อยอดมาแล้วก็เป็นหางยาวไปนะครับแล้วก็ถอยมา15เมตร ยิงกันใครยิงถูกตรงไหนขาดก็เอาท้ายแถวไปนะครับภาคกลางเขาเรียกว่าเล่นอีโต่งนะครับเล่นอีโต่งนะครับ แต่ที่ทหาร อยู่แนวชายแดนเขาขอหนังสติ๊กเนี่ย มันมีปัญหาครับเขาเลยต้องขอ เนื่องจาก ฐานที่เขาตั้งเฝ้าระวังอยู่แนวชายแดนเนี่ย มันเป็นในป่า มันเป็นในป่าครับ พอเป็นในป่าปุ๊บเนี่ย มันก็มีสัตว์ป่า หมู อีเห็น หมาจิ้งจอก หมาใน ชะมด เม่น ถ้าท่านไปอยู่ฐานแล้วเนี่ยมันเงียบๆเนี่ยนะครับ เวลาเราไปอยู่ในฐานเนี่ยเงียบๆกลางคืนเนี่ยไม่ได้เปิดไฟอยู่แล้วเปิดไฟมันดูดลูกปืน เราจะเงียบจะใช้หูฟังอย่างเดียวนะครับใช้หูฟัง นะครับ ใกล้ๆก็มี <coughs> เราไม่วางกับระเบิด <coughs> จะมี flare สะดุด ถ้าใครเข้ามาก็ปุ๊บขึ้นไป พ่นแสงไฟออกมา ไม่มีเสียง เพราะเรารักษามารยาทในการหยุดยิง สงสัยตรงไหน มันก็จะเสียงเข้าๆแก๊กๆเอ๊ะคนคลานเข้ามาเปล่าว่าข้าศึกคลานเข้ามาจะเข้าโจมตีจะทำร้ายเราไหม นะครับ คนที่อยู่ชายแดนทหารตำรวจที่เคยอยู่ฐานปฏิบัติการ และมีข้าศึกศัตรูจะรู้ มันจะมีเสียงดังแทบทั้งคืนแหละครับเสียงก็กอกแกกๆสัตว์ป่า เดินนะครับสัตว์ป่าเดินหมูป่าเดินโดยเฉพาะชะมดเนี่ยตัวดีเลยครับชะมดเนี่ย ทหารเขาจะใช้หนังสติ๊กเนี่ยตรวจสอบ นะครับใช้หนังสติ๊กเนี่ยยิงไปตรวจสอบครับไม่ใช่ไปยิงใส่ทหารเขมรนะครับยิงตรวจสอบมันแค่พุ่มไม้ตรงนี้ก็เพี้ยเพี้ยไปอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นสัตว์ป่ามันก็จะตกใจ แล้วมันก็จะหนีไปนะครับ เขาไว้ยิงนกยิงหนู ไม่ได้ไปยิงทหารเขมรเลย ไม่ได้ไปยิงยั่วยุไปยิงใส่ทหารเขมรเลยนะครับ นี่สาเหตุที่เขา ขอหนังสติ๊กนะครับผมเข้าป่าผมก็ใช้หนังสติ๊กครับ เวลาจะปีนกิ่งไม้เนี่ยผมก็เอา หัวน็อตผูกเชือกยิงฟืดเข้าไปให้มันข้ามกิ่งไม้แล้วเข้ามาแล้วถึงผมจะดึงตัวขึ้นไป มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะครับ ไม่ได้ไปยั่วยุไม่ใช่ไปเดินตรงช่องอานมาเห็นทหารเขมรแล้วหนังสติ๊กยิงใส่ทหารเขมรเมื่อไหร่ และน้องๆเด็กๆที่เป็นทหาร ประจำการอยู่แนวหน้ามันไม่รู้จะทำอะไรมันก็ถ่ายคลิปครับ ซ้อมยิงหนังสติ๊กกันอะไรกันนะครับ ไอ้หนู หนูไปทำสนุกอย่างนั้นไอ้ฮุนเซนแม่นจิตหลอน มันกลัวครับ ที่จริงฮุนเซนเนี่ยมันรู้จักหนังสติ๊กดีนะครับ แต่มันจะหาเรื่อง เปิดฉากกับไทยอีก และผมไม่รู้จริงๆว่าที่ฮุนเซนเขาตาบอดเนี่ย ข้างหนึ่งเนี่ย ตามประวัติเขาบอกว่า หนีไปซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้และโดนสะเก็ดระเบิดตาบอด ผมไม่รู้ว่าแม่นซ้อมยิงหนังสติ๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับปกติเขาต้องเอาไม้เนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้วยิงไปพิ้วข้างหน้าอย่างนี้นะครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยคงจะจับผิดครับ เอาลูกกระสุนไปทางโน้นแล้วเอาด้ามมาอย่างเงี้ยเพี้ยเข้าลูกตาตัวเองเลยตาบอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ จิตมันเลยหลอนกลัวหนังสติ๊ก นะครับ ยิงหนังสติ๊กเนี่ยเช่นเราใช้มือซ้ายจับตรงง่ามนะครับแล้วก็ตัวหนังยางมือขวาเนี่ยมันก็ ปี๊ดไปอย่างเงี้ยแต่ไอ้ฮุนเซนเนี่ยแม่น เด็กพิเรน นะครับเอาลูกกระสุนไปโงนเอาไม้ง่ามมาทางนี้แล้วก็ยืดก็เพี้ยยิงใส่ลูกกระตาเนี่ยหนังกระติกเนี่ยหนังกระติกเนี่ยหนังสติ๊กเนี่ยนะครับเนี่ย จับอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ฮุนเซนแม่นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เลยยิงใส่ลูกตาตัวเองบอดนะครับ แล้วก็มาสร้างตัวเป็นวีรบุรุษ คนมันพิเรนแท้นะครับ คนมันพิเรนแท้ กลัวมันหาเรื่องแต่อย่างที่ผมเรียนกับท่านเขาไว้ว่าผมว่าเขาป่วยจิตเวชครับ เรื่องอย่างนี้ไม่น่าจะมาโพสต์คนระดับฮุนเซน นะครับทั่วโลกเฝ้าจับตาอยู่นะครับทั่วโลกเฝ้าจับตาอยู่นะครับว่าฮุนเซนจะเคลื่อนไหวอะไรจะโพสต์อะไร มาโพสต์เรื่องหนังสติ๊ก แหม <laughs> ทุเรศจริงๆครับ